ทั้งถ่อมอ่อนโยนสุภาพอย่างที่หม่ามี้บอกแล้วไง เราจะตัดหมดทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ความเย่อหยิ่งของเราความก้าวร้าวของเราความดูหมิ่นดูถูกของเราเราข่มเหงใครด้วยวาจาด้วยคำพูดของเราเหมือนกับที่เราถูกการข่มเหงด้วยวาจาทั้งคำพูดการแสดงเราโดนมาแล้วและเราก็จะไม่ทำกับเขากับคนอื่นเหมือนกัน
สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดนะคะ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา
ค่ะ
แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนเองแก่เรา เอเมนค่ะ
เห็นไหมที่หม่ามี้บอกแล้วอะความกล้า แข็งแกร่งกล้าหาญ ในการทูลขอ เจาะจง เอาไปเลยพระเจ้าบอก มาพ่ออักรีให้ลูกพ่อจะให้พระพรให้กับลูกตามที่เจ้าขอเจาะจงนั่นคือความกล้าหาญของเรา บางคนพี่น้องมามีขอหนุนใจไม่กล้าที่จะมาแสดงตัว ต้องแสดงตัวลูกเราอยู่ในกลุ่มกันเนี่ย เราคือใครต้องการทำอะไรนี่คือการกล้าหาญ ฉะนั้นทุกคนที่อายเนี่ยไม่ต้องอายแล้วนะลูก ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้านี่นะคือไม่ให้อายในทางของพระเจ้านะลูก ถ้าอะไรที่ไม่ถูกต้องนี่ต้องอายลูก แต่ถ้าอยู่ในทางของพระเจ้านี่ต้องไม่อายลูกกล้าหาญเลยเข้มแข็งเลยลูก มามีขอหนุนใจต่อไปนี้ฉันจะเข้มแข็งฉันจะกล้าหาญ ในกลุ่มไฟพยายามสุดต้องการอะไรฉันจะเข้ามาร่วมกลุ่มด้วยเอเมนฮาเลลูยาต้องเอาอย่างนั้นเลยลูก อาหารสำแดงของประทานเรามี บางครั้งเราไม่รู้ว่าของประทานเรามีอะไรอธิษฐานต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้นำเราว่าเรามีของประทานอะไรเห็นไหมตอนนี้ทุกคนเข้ามากันเยอะแยะมากนั่นแหละคือความกล้าหาญ เพราะเรามีความเชื่อวางใจมั่นใจในทางของพระเจ้า อืมเราจะพอพี่น้องเรียกให้อธิษฐานมาอ่านพระวจนะปั๊บยืนยันเลย yes ขออ่านด้วย นั่นแหละคือการกล้าหาญ เออฉันบอกเออฉันไม่มีเวลาฉันไอ้นู่นนี่อันนั้นไม่ใช่ความกล้าหาญลูกนั่นคือไม่ใช่ทางของพระเจ้า เราต้องกล้าหาญทันทีโอเค เรียกชื่อคนนี้ปั๊บ yes จะอ่าน แล้วอะไรรู้ไหมลูกความกล้าหาญของเราเข้มแข็งของเราพระเจ้าจะเจิมสติปัญญาเรา เจิมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราเพราะอะไรไหมเราเป็นลูกของพระเจ้าที่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ใช่ไหมเอาอย่างเงี้ยมามิจะยกตัวอย่าง ถ้าเรามีลูกสองคน อีกคนหนึ่งฟังคำสั่งพ่อแม่ยอมหมดพ่อแม่สั่งอะไรให้ทำอะไร yes ทำหมด พ่อแม่รักไหมจริงๆอยู่นะทุกคนพูดเลยว่าพ่อแม่รักลูกเท่าเทียมกันมามีบอกได้เลยไม่จริง ความรักอีกแบบหนึ่ง มามีจะบอกเลย แต่รักลูกเนี่ยใช่รักลูกเพราะเป็นลูกของเรา แต่ก็มีลำเอียงลำเอียงใช่ไหมลำเอียงลำเอียงนิดนิด พอคนที่มาหมอบ ยอม พ่อแม่สั่งลูกลูกจ้าลูกทำไอ้นี่ให้หน่อย เขาครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปทำตามที่พ่อแม่บอกขอเขาเขาให้แต่อีกคน ลูกครับลูกทำ อืมไม่ทำหรอกพ่อ เออไม่ทำหรอกแม่ ลูกกำลังทำไอ้นี่อยู่ ลูกกำลังไอ้กำลังเล่นอยู่เห็นไหมแม่ลูกกำลังเล่นลูกไม่มีเวลาทำให้พ่อแม่หรอก แล้วเราอ่ะคิดแบบไหน เหมือนกันลูก ฉะนั้นพอลูกสองคนขออะไร แล้วเราไหมจะให้คนไหนเราก็ต้องให้คนแรกก่อน ใช่ไหมนั่นคือความรักมีจริงความรักมีจริงแต่ความที่เขาถ่อมใจกับเราไหม เหมือนกันเนี่ยเหมือนพระเจ้าเป็นพ่อของเราเราเป็นลูกของพระเจ้า ใช่ไหมถ้าพระเจ้าสั่งมาปั๊บผ่านพี่น้องคนนี้โอเคขอร้องให้คนนี้ทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ พระเจ้าไม่ใช่ตัวใครไม่ใช่ตัวหมามี ถ้าหมามีบอกพี่น้องคนนี้คะช่วยทำนี่หมามีหน่อยและอีกคนบอก yes หมามี ลูกทำให้แต่อีกคนหมามีเดี๋ยวก่อนนะเออลูกกำลังทำไอ้นี่อยู่เดี๋ยวลูกว่างก่อนแล้วจะทำให้ พระเจ้าจดเรียบร้อยไม่ใช่หมามี หมามีก็โอเคลูกไม่เป็นไร นี่คือหมามีก็บอกโอเคลูกไม่เป็นไรแต่พระเจ้า เป็นพ่อของเราที่สูงสุดมองเห็น การกระทำ คำพูดของเราไม่ต้องคำพูดหรอกความคิดของเราด้วยพระเจ้ารู้เห็นหมด หัวใจเราคิดอะไรความคิดเราคิดอะไรพระเจ้าเห็นหมด พระเจ้าจดเลย กากบาท ไม่ใช่ขีดเครื่องหมายถูกเห็นไหม นั่นแหละลูกมามีจึงหนุนใจตรงนี้เลยว่า เรายอมมามีนี่ไม่เคยปฏิเสธอะไรกับใคร yes ก่อน yes ก่อนทุกเรื่องเลย แม้กระทั่งคนมายืมเงินมามีก็ yes ก่อน แล้วอธิษฐานต่อพระเจ้า คืออะไรไหมคือเราทำให้เขาเนี่ย คือไม่ใช่ว่าไปหลอกลวงให้เขามีความหวังนะ ไม่แต่พระเจ้าให้สติปัญญา เขาขอเงินมาปั๊บมามีเลยขอพระเจ้าเลย พระเจ้าควรจะให้เขาเท่าไหร่ไม่ให้เขาหลงเจิด ใช่ไหมดังนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสติปัญญาที่ลูกที่มามีต้องขอกับพระเจ้าว่าสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยถูกต้องไหมเขาไปทำอะไรไหมผิดทางไหมเหมือนมามีไปส่งเสริมเขาอะ ถ้าเขาเอาเงินจากมามีไปแล้วไปทำอะไรที่ผิดทางอะ ความบาปตกถึงมามีอีกโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่แต่เราไม่รู้ตัวเนี่ยก็ได้ความบาปนะ มันแอบสอบมาถึงเราเลย นะแต่เราก็ต้องมีสติปัญญาคือทูลขอต่อพระเจ้าว่าสมควรจะให้หรือไม่ให้ นะจ๊ะอันนี้ให้มีการเปิดเผยเราหว่านสิ่งใดเราก็จะได้สิ่งนั้นนะจ๊ะเราก็ต้องคุยกันว่าโอเคไอ้สิ่งตรงนี้จะต้องไปอยู่ในทางที่ถูกต้องนะ อ่าไม่มีน้ำมันขับรถไปเชิร์ชไม่มีน้ำมันที่จะไปรับพี่น้องไปเชิร์ชโอเค อันนี้เราช่วยซึ่งกันและกัน นั่นแหละลูกเป็นสิ่งที่เราเกาะกลุ่มกัน เป็นทางเดียวกัน นะอันนี้ก็จะอยู่ในข้อที่อยู่ในภาพการแบ่งปันทั้งหมดที่มามีพูดเนี่ยก็คือการโอ้อวดในสิ่งที่พระเจ้าทำให้เรา เราโอ้อวดในในทางของพระเจ้า ที่เราเปลี่ยนแปลงนี่คือเราโอ้อวดในทางของพระเจ้าทุกคนเปลี่ยนแปลงนี่คือการโอ้อวดของพระเจ้าด้วยพระวจนะ ของพระเจ้าทั้งเล่ม ทั้งเล่ม นี่คือหัวใจของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างพระวรากายของพระเจ้าอยู่ในนี้ สติปัญญาของพระเจ้าอยู่ในนี้ ความรอบรู้ทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมดเราโอ้อวดได้ในพระคัมภีร์เล่มนี้เพราะนั่นคือการถวายเกียรติต่อพระเจ้า ใช่ไหมที่มามีบอกแล้วไงพระคัมภีร์มาจากไหนเราโอ้อวดในทางของพระเจ้าเราโอ้อวดในทางของเราจากที่เราถูกการเปลี่ยนแปลงแล้ว คนที่อยู่รอบข้างเราเห็นเราหมดเลยเอ้ยแต่ก่อนมามีพาเป็นคนแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมเปลี่ยนแปลงแบบนี้เห็นไหม พี่น้องทุกคน ลูกท้องลูกหลิวลูกไก่ เออลูกเอิญพี่น้องทุกคนลูกเบส ทีมนมัสการทุกคนทีมสามัคคีธรรมทุกคนที่เข้ามาพี่น้องทุกคนถูกการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมนั่นแหละ คือการโอ้อวด เนี่ยพิธีกรคนสวยกับน้องซาร่ามาเราโอ้อวดในทางของพระเจ้าที่เราถูกการเปลี่ยนแปลง น้องจอยน้องพัด เวอร์จิเนียมหาดไทย น้องปาย น้องปิ๊กกี้ เออใช่ไหม น้องทิพย์ ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาที่รายงานตัวหมามีเนี่ยทุกคนเนี่ยเราโอ้อวดได้ ไม่ต้องเสียใจนะคะที่หมามีไม่ได้เอ่ยชื่อคือพระเจ้าจดไว้เรียบร้อยแล้ว พระเจ้าจดไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละลูก ใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าให้เราโอ้อวดในสิ่งที่เราถูกการเปลี่ยนแปลง เพราะเรามาจากพระวจนะที่เราถูกการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่ามามี ก็การที่จะยกย่องเกียรติซึ่งกันและกันอันนี้มามีก็ภูมิใจนะที่น้องเบสถูกการเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นคือการให้เกียรติและกันเนี่ยอย่างในกลุ่มไฟพยายามสุดเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน ใช่เพราะอะไรเราโอ้อวดในทางของพระเจ้า เนี่ยพระมามีเป็นภาชนะ มาแบ่งปันมาหนุนใจแล้วเป็นถูกการเปลี่ยนแปลงไปโดนจิตโดนใจเขาเขาเปลี่ยนแปลง นั่นคือพระเจ้าทำงานหัวใจเขาด้วยเพราะเขามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในร่างกายจิตวิญญาณของเขาแล้วมาฟังคำหนุนใจคำอธิษฐานของมามี คอนเน็กกัน connect กัน ใช่ไหมพอ connect กันปั๊บถูกการเปลี่ยนแปลงทันที นั่นแหละแล้วเราก็มาโอ้อวดให้กันและกันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันสำคัญที่สุดคือใครพระเกียรติขององค์พระบิดาเจ้าของเรา มามีก็ถูกการชำระล้างมาจากพระบิดาเจ้าเหมือนกัน มามีก็เป็นภาชนะที่มาเปลี่ยนแปลงที่มาหนุนเนืองกันที่มาแบ่งปันพระวจนะจากพระเจ้าเหมือนกันฉะนั้นพี่น้องมีสิทธิอำนาจเหมือนกันหมด เราโอ้อวดในทางของพระเจ้าได้เหมือนกันฉะนั้นก็คือการแอบสอบ แอบสอบเข้าไปทำไมถึงอาจารย์หมอเคยพูดนะมามีจำได้ถ้าเรามีผู้นำอันนี้มามีไม่แอดจาร์ดไข่นะอันนี้มามีเอาคำพูดของอาจารย์หมอแล้วมามีรู้เลยว่าใช่ใช่จริงๆถ้าเรามีผู้นำหรือมีหัวหน้ากลุ่ม เป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบเขาเหมือนกันเพราะแอบสอบมันไปตลอดเวลา เออฉะนั้นเรามีสติปัญญาของพระเจ้า เราฟังเลยว่าเออตรงนี้ใช่เราจดจำอันนี้ไม่ใช่เป็นเนื้อหนังเราไม่เอา เพราะทุกคนมีความผิดบาปไม่ perfect เหมือนกัน เหมือนมันเหมือนกันไม่ perfect บางทีมันมีพูดอะไรแบบแบบปริ้นแบบบางทีพระวิญญาณสุดนำมันมีก็ไปแล้วพูดคำภาษาไทยเนี่ย มันมันรัวไม่ชัดเจนมีพี่น้องเตือนมามีมามี yes โอเค จะปรับปรุงนมัสการเห็นไหมเอเมนฮาเลลูยานั่นแหละมามีเปลี่ยนแปลงไงเพราะมามีรับ รับคำตักเตือนของพี่น้องมามีแบบเอออย่ามาเตือนฉันฉันเก่งแล้วฉันเป็นคู่คนมาเป็นหัวหน้ากลุ่มไฟวิญญาณสุดฉันรู้หมดทุกอย่าง no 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 ไม่ ให้เกียรติซึ่งกันและกันและมามียอมรับด้วยหัวใจที่ถ่อม เพราะพี่น้อง ทุกคน หวังดีรักและมามีรักมามีหวังดีกับมามีเพราะเราออกไป YouTube ปั๊บเนี่ยถ้ามามีพูดอะไรที่มันไม่ใช่ภาษาไทยที่ชัดเจนก็มีคนมาต่อว่าเขาก็เป็นห่วงมามีแล้วเห็นไหมถ้ามีใครมาต่อว่าเออทำไมพูดภาษาไทยเอ่อเป็นแบบนี้ บางทีมามีก็เขียนภาษาไทยผิดเหมือนกันอันนั้นก็ขอให้พี่น้องเตือนมามีด้วยนะบางทีถ้ามามีเขียนภาษาไทยผิดก็เตือนบอกว่าให้เขียนแบบนี้เพราะมาอยู่ที่นี่คือไม่ได้ดจรนะดจรนะดจรไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนภาษาไทย มันบางทีมันลืม หรืออันนี้ยอมรับเลยว่าลืมว่าเราจะต้องต้องสะกดตัวแบบไหน เออยังไงแบบไหนนะจ๊ะอันนี้ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยว่าบางทีบางคำพูดของมามีถ้ามันมันมันผิดเพี้ยนจากภาษาไทยก็ อภัยให้มามีด้วยแล้วก็เตือนมามีมาว่าคำพูดไทยแบบนี้ควรจะเป็นแบบนี้มามีจะได้เปลี่ยนแปลงนะจ๊ะขอบคุณพระเจ้าค่ะและขอบคุณพี่น้องเชิญค่ะ
กาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบห้านะคะถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วยเอเมนค่ะ
เอขอบคุณพระเจ้าขอบคุณค่ะลูก ลูกสีนะจ๊ะก็นี่ไงอย่างที่มามีพูดมาแล้วว่าถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตักเตือนเรา เราคำพูดของเราก็จะมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าก่อนที่มามีจะมาแบ่งปันมามีก็ต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำ ในการพูดและให้สติปัญญากับมามีพาว ให้พูดในทางพระวจนะของพระเจ้ามามีบอกเลยว่าไม่เอาคำพูดทางเนื้อหนัง ความคิด การกระทำทางเนื้อหนังแต่มามีก็บอกพระเจ้าว่าสิ่งใดที่ลูกได้ยกตัวอย่าง อันนั้นเป็นเป็นตัวอย่างที่ให้ในพี่น้องในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยได้เข้าใจถ้าไม่มีถ้ามามีไม่ยกตัวอย่างเราก็จะมองไม่เห็นภาพ ใช่ไหมจ๊ะฉะนั้นในพระวจนะเนี่ยเราอ่านเนี่ย ถ้าเราอ่านปั๊บเนี่ยพระวจนะนี่ล้ำลึก ความลึกความยาวความกว้างความสูงของพระวจนะเนี่ยเราอ่านแล้วเราบางทีตีความหมายไม่เข้าใจก็เหมือนอย่างน้องทิพย์ยกปัญหาขึ้นมาสองโครินธ์พระวจนะข้อนี้ข้อสิบสองถึงเจ็ดถึงแปดหมายถึงอะไร มามีก็ต้องมาอธิษฐานต่อพระเจ้าอีก ขอให้สติปัญญากับลูกแตกฉานให้ลูกได้มาอธิบายหมายถึงอะไรให้พี่น้องของเราได้เข้าใจเขาอะไรไหมพอเราเข้าใจตรงพระวจนะของพระเจ้าปั๊บเนี่ย ไม่ใช่แต่น้องทิพย์ไม่ใช่แต่ทุกคนในกลุ่มไฟพยานตุได้รับรู้จักอามีก็เอาตรงเนี้ยไปขยายออกอีก สักวันหนึ่ง จะมีคนมาถามเราอีกหรือไม่ถามเราอาจจะต้องเป็นคนที่ไปประกาศข่าวประเสริฐแล้วเราก็ต้องเอาพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยไปพูดให้เขาฉะนั้นคนที่เขายังไม่รับเชื่อเนี่ย เขาจะฟังภาษาพระวจนะของเราไม่ได้ เขาไม่เข้าใจ แต่ ในเมื่อเรามาฟังคำแบ่งปันและคำสอนจากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่าคำพูดภาษาไทยที่เราจะไปพูดกับเขา ที่เขายังไม่รับเชื่อเนี่ยเป็นภาษาคำพูดเขาเรียกว่าภาษาแบบพูดกันฟังเข้าใจแบบภาษาชาวบ้านใช่ไหมที่เราจะบอกว่าพระเจ้าเป็นใครพระเจ้ารักแบบไหน การกระทำของเราได้เห็นให้เขาได้เห็น ใช่ไหมหลักการกระทำความรักของเราคืออะไรเอาไปแบ่งปันอาหารให้กันและกันช่วยเหลือขับรถไปไปนู่นไปนี่เขาอยากจะไปซื้อของเราขับรถให้เขาไปเลยอันนั้นอ่ะคือความรักที่เราไปสำแดงให้เขาเห็นคือการกระทำฉะนั้นพอเราออกไปประกาศข่าวประเสริฐปั๊บถ้าเราจะเอาพระวจนะเนี่ยทั้งเล่มเนี่ยไปพูดให้เขาฟังเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอก พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนมาไถ่บาปให้กับเราเขาฟังไม่รู้เรื่อง เขาฟังไม่รู้เรื่องแต่เรารู้เรื่องแต่เราจะบอกเลยว่าพระเยซูคือใคร มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่ออะไร ขยายความให้เขาเลย เราเป็นคนบาปใช่ไหม เราเคยโกหกเนี่ยเราชี้ชัดเข้าไปเลยเคยโกหกเขารู้ทุกคนโกหกหมดไม่มีหรอกใครก็ไม่โกหก เอาตรงนี้เลยเราเคยโกหกใช่ไหมพอเราพูดตรงนี้ปั๊บเขารู้ทันที เขาเขาโกหกมาเขาโกหกมา เหมือนกันนั่นแหละเราก็ไปทิ่มใจเขาเลย เคยโกหกมาใช่ไหมพระเจ้ามาชำระล้างเราต่อไปนี้เราจะไม่โกหกแล้วนะพระเจ้าจะมาสิ้นพระชนม์บนไม้เราก็พูดไปเลยว่าคำว่าสิ้นพระชนม์ปั๊บเราก็ตีความหมายว่าความว่าความตายของพระเจ้า มาชำระล้างความผิดบาปให้กับเราคือการโกหกของเราเราจะไม่โกหกอีกต่อไปแล้วเราก็ขยายความเลยใช่ไหมขยายความ ว่าอะไรคืออะไรถ้าเราจะเอาพระคัมภีร์มาพูดกับเขาเขาฟังไม่รู้เรื่องนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราได้สติปัญญาจากพระเจ้าที่เราเอาคำพูดของเราเนี่ยแล้วตัวเรานะมันมีจะหนุนใจตลอดเลยตัวเราเปลี่ยนแปลงแบบไหนให้เอาตัวเราเนี่ยเป็น เป็นพยานชีวิตให้เขาฟัง ฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เขาเป็นมนุษย์เราพูดภาษามนุษย์เขาพูดภาษามนุษย์ จึงเข้าใจ connect กัน connect กันแบบเข้าใจเลย ใช่ไหมถ้าเราจะทุกทุกคนมีพยานหมด ทุกคนมีพยานชีวิตหมดจึงได้มาเป็นลูกพระเจ้าทุกแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลย exactly ทุกคนเปลี่ยนแปลงเพราะจากที่เราได้มาเป็นการถูกเลือกและเรียกและเจิมแล้วเรามีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นเราเอาพยานชีวิตของเราพูดให้เขาฟังภาษามนุษย์ต่อมนุษย์พูดกัน ใช่ไหมเขาเข้าใจง่ายเลย ใช่ไหมเอเมนฮาเลลูยาฉะนั้นลูกคิดดู สิ่งใดที่เราทำ เราก็พูดความบาปของเราด้วย นี่คือเราโอ้อวด โอ้อวดในความบาป หลังจากที่เราโอ้อวดในความบาปนี่โอ้อวดในสิ่งที่ไม่ดีนะนั่นคือความบาปคือสิ่งไม่ดีเราโอ้อวดคือการเปิดเผย ฉะนั้นฟังให้ดีคำว่าโอ้อวดเนี่ยคือการเปิดเผยในความบาปการกระทำของเรามาก่อนแล้วพอเรามาเป็นคนที่พระเจ้าเลือกและเรียกและเจิมเราเราถูกการเปลี่ยนแปลง อันนี้เราถวายพระเกียรติต่อพระเจ้าเลย เพราะพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราด้วยพระเกียรติของพระองค์พระลักษณะของพระองค์พระสิริของพระองค์พระรัศมีของพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ นะความเกรียงไกรของพระองค์พระองค์จึงเปลี่ยนแปลงเราและพระองค์สำคัญที่สุดพระองค์เป็นพระผู้สร้างให้กับเรา ใช่ไหมเราพูดเลยทีนี้โอ้ทีนี้ไหลเลยเหมือนทำนบแตกเลยการโอ้อวดของพระเจ้าให้กับเขาฟังเลยเขาก็ฮึกเหิมฟังกับเราเราฮึกเหิมในการพูดกับเขาเป็นภาษามนุษย์เขาก็ฮึกเหิมในการฟังกับเราภาษามนุษย์ซึ่งต่อเพื่อเป็นภาษามนุษย์ซึ่งกันและกันเราฟังและเข้าใจ ใช่ไหมจ๊ะแล้วตรงนั้นล่ะเราอดทน วันนี้เราหนุนใจแล้วเขายังไม่เก็ตกับเรายังไม่เข้าใจกับเรา เราพูดอีกต่อเนื่อง ต่อเนื่องแล้วอัดสำคัญที่สุดอธิษฐานต่อพระเจ้า ให้เราไปแบ่งปันเขาให้คำประกาศข่าวประเสริฐของเขาเนี่ยให้ไปโดนจิตโดนใจด้วยฤทธิ์เดชของพระบิดาเจ้าคือพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงที่ใจเขาตราบใดที่พระเจ้าเลือกและเรียกและเจิมเขาไม่ยากเลยตอนนั้นยังไม่ถูกการเจิมอาจารย์อันนี้ต้องฟังให้ดี เลือกและเรียกเขาก่อนพอเขารับเชื่อปั๊บการเจิมมาทันที ใช่ไหมพระเจ้าเลือกและเรียกเขา พอเขาหมอบกราบปั๊บ เขาได้ทุกอย่างเหมือนอย่างเรานะจ๊ะโอเคขอบคุณพระเจ้าจ้ะขอบคุณลูกศรีต่อค่ะ
ค่ะ กาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสามนะคะ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย เอเมนค่ะ
เอเมนขอบพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณลูกศรีข้อบัญญัติไม่มีการ บัญญัติไว้ว่า ใช่ไหมให้เราเนี่ยทั้งถ่อมอ่อนโยนสุภาพอย่างที่หม่ามีบอกแล้วไง เราจะตัดหมดทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ความเย่อหยิ่งของเราความก้าวร้าวของเราความดูหมิ่นดูถูกของเราเราข่มเหงใครด้วยวาจาด้วยคำพูดของเราเหมือนกับที่เราถูกการข่มเหงด้วยวาจาทั้งคำพูดการแสดงเราโดนมาแล้วและเราก็จะไม่ทำกับเขากับคนอื่นเหมือนกันใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระสิริของพระเจ้าอยู่กับเราคำพูดของเราการกระทำของเราเราจึงเป็นคนที่สุภาพพระเจ้าของเราคือองค์พระเยซูทำไมทั้งถ่อมทั้งสุภาพมีไหมที่พระเจ้าต่อว่าใครพระเจ้าอย่างที่มามียกตัวอย่างที่ลูกทิพย์เอาสองโครินธ์มา พระเจ้าไม่ได้ต่อว่าอาจารย์เปาโลเลย พระเจ้ากลับหนุนใจอีก เจ้าอ่อนแอ ความอ่อนแอของเจ้าอยู่ที่ไหนฤทธิ์เดชของเจ้าอยู่ที่นั่นเห็นไหม นั่นล่ะเราจึงจึงเป็นเหมือนพระเจ้า เราส่งเสริมเขาเราหนุนใจเขาเรารู้อยู่ ว่าเขาทำอะไรอยู่เราจะไปเจาะจงเขาเออนี่เธอ เธอทำไมชอบพูดแบบนี้ฉันไม่ชอบฟังเลย no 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 อย่าไปนั่นเขาลูกอย่าไปจี้จุดเขา อย่าไปจี้จุดเขาเออเธอพูดดีเนาะคำพูดของเธอดีเนาะเราหนุนใจเขาเลยแล้วเขาผิดตัวเขาเองเพราะเขารู้ แต่เขาจะไม่มองเราว่าเราเนี่ยไปไปยกยอเขาในทางที่ผิดไม่ใช่ แต่คำพูดและการกระทำของเราด้วยอะไรที่เราจะพูดให้สำแดงให้เขารู้ว่าให้เขากลับตัวแต่เราจะไม่ไปเจาะจงเขาว่าเธอผิดอย่างนี้เธอทำอย่าไปบอกว่าเขาผิดนี่ผิดนี่โนแม้กระทั่งสามีแม้กระทั่งลูกอย่าไปจี้จุดเขา เพราะคนไม่ชอบตัวเรายังไม่ชอบเลย ตัวเรายังไม่ชอบเลยแต่พอเรามาเป็นพระเจ้าลูกของพระเจ้าปั๊บพอใครมาบอกเราปั๊บ yes ยอม จะจะเปลี่ยนแปลงนั่นเห็นไหมคือการถ่อมการสุภาพ การอ่อนโยนของเรา ค่ะขอบคุณนะที่มาเตือนขอบคุณนะลูก ที่มาเตือนหม่ามีพาวและหม่ามีพาวจะปรับปรุงนมัสการเอเมนฮาเลลูยานั่นล่ะนั่นคือการอ่อนโยนสุภาพและยอมกับเขา เอ่ออ่อนอ่อนโยนด้วยสุภาพด้วย ถ่อมด้วย ครบวงจรเลย และเราก็มีความสุขพอเราอ่อนโยนสุภาพให้กับเขาปั๊บเขามาตักเตือนเราแล้วเราก็ไม่ทำสิ่งตรงนั้นให้กับเขา เราตัดเลยเหมือนกันขนาดเราเราจึงต้องยอมสุภาพอันนี้เรามาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วถ้าเมื่อก่อนนี้ปั๊บเออเฮ้ยฉันเก่งแล้วนะทำไมต้องมาเตือนฉัน ความสุภาพความอ่อนโยนไม่มีมีแต่อะไรไหมการเย่อหยิ่งจองหอง ฉะนั้นพอการเย่อหยิ่งจองหองเกิดขึ้นปั๊บการโต้เถียงเกิดขึ้นทันทีเธอทำไมมาว่าฉัน เธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน อ่ะฝ่ายนั้นก็อ้าวก็เธอทำไม่ถูกต้องนี่ ฉันก็เตือนเธอสิเห็นไหมมีการโต้เถียงกันทันทีแต่โอเคเพื่อนขอบคุณนะที่เตือน ฉันจะเปลี่ยนแปลงเห็นไหม เราซอฟเราสุภาพเราอ่อนโยนถ่อมให้กับเขา เรื่องมันก็ไม่มี ใช่ไหม เรื่องก็ไม่มีเขาก็ไม่ตอบมาก็ดีแล้วเธอ ดีแล้วเธอได้การเปลี่ยนแปลงก็มีการหนุนใจกันต่ออีกนะ ก็ ความสัมพันธ์การเป็นเพื่อนก็มีต่อไป การสัมพันธ์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มีต่อไป เห็นไหมมามีก็ยอมรับ มามีไม่มาพูดเลยว่าเออไอ้นู่นไอ้นี่โนยอมรับยอมรับแล้วมามีจะเปลี่ยนแปลง นั่นแหละลูกฉะนั้นให้ทำกันแบบนี้ต่อไปนี้พี่น้องของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเราจะถ่อมเราจะอ่อนสุภาพเราจะ พึ่งซึ่งกันและกันเราจะรับคำติเตือนของพี่น้องและตัวพี่น้องที่ติเตือนนี่ก็ต้องติเตือนด้วยใจบริสุทธิ์นะเออเออมามีขอเตือนไปนี้ด้วย เออไอ้นั้นพี่น้องเนี่ยก็ต้องติเตือนด้วยใจบริสุทธิ์นะ ให้เพื่อนเราเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องใจบริสุทธิ์ไม่ใช่ฉันเอาละในใจนะฉันจะตักเตือนฉันฉันจะฟาดฟันแต่คำพูดของฉันนี่ออกไปดูดีดูดีดี ดูดีดีฟังแล้วดูดีดีแต่ใจ อืมอืม no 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 ลูก no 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 ให้ใจบริสุทธิ์ตักเตือนเขาก็ด้วยด้วยใจบริสุทธิ์เราสุภาพด้วย เขาก็ต้องสุภาพด้วยให้มันคอนเน็กกัน ใช่ไหมให้มีการสื่อการซึ่งกันและกันในทางที่ถูกต้องถ้าใจเราบริสุทธิ์เราก็พูดด้วยปากที่บริสุทธิ์และเพื่อนของเราก็รับด้วยความบริสุทธิ์เหมือนกันฉะนั้นจึงรักกันและกันและอ่อนสุภาพเข้าหากันและกันเอเมนฮาเลลูยา